สวัสดีค่ะทุกคนแยซี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟกันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ และในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคค่ะ
วู้ฮู
วู้ฮู้สวัสดีจ้า
้
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าเราจะมาเล่นในโหมดความยากเป็นไปไม่ได้คูณสิบค่ะทุกคน
เย้ กระจอกอะครับผมผมบอกเลยว่าผมมาได้หมดผมเล่นเกมโหดๆมาเยอะแล้วจริง
ใช่เปล่าเธอเคยเล่น Minecraft โหมดนี้หรอ มันยากมากๆเลยนะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับจริง
อ่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจะมาบอกก่อนนะคะว่ามันจะยากแบบไหนนะคะทุกคนหนึ่งก็คือบล็อกไม่สามารถซ้อนกันได้ค่ะทุกคนสองนะคะ สิ่งของมีน้ำหนักมากค่ะสามเท้าของคุณจะเจ็บนะคะ เวลาเดินมากๆนะคะทุกคนสี่ฝนตกจะเป็นอันตรายสุดๆเลยค่ะห้านะคะ ซอมบี้ทั้งหมดนะคะ จะกลายเป็นซอมบี้เด็กค่ะทุกคนโหพี่ไม่กลัวซอมบี้เด็กเหรอ น่ากลัวจะตาย
ซอมบี้เหย็กเหรอ
เออ น่ากลัวจะตายวิ่งก็ไวนะหกนะคะ วิ่งมากนะคะ จะหมดแรงแล้วก็เหนื่อยค่ะทุกคนเฮ้ย อยากรู้อะจริงเปล่า โอเค ลองวิ่งดิ
ไม่อะวิ่งเองดิ
วิ่ง <laughs> เดี๋ยวเราค่อยวิ่งให้ดูนะคะ แล้วก็เจ็ดนะคะ การว่ายน้ำนะคะทำให้คุณหิวค่ะแปดค่ะ เพชรมีความคมมากค่ะทุกคนก็คือเราจะไม่สามารถใส่ชุดเกราะเพชรได้นะคะ เพราะมันจะบาดเราตายค่ะทุกคน ไม่ <laughs> ค่อย make sense เท่าไหร่เลยเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะก็คือเก้านะคะ ตัดไม้แต่ว่าจะได้เป็นไม้แปรรูปหนึ่งอันค่ะ โอ้โห อย่างนี้ก็แบบเหนื่อยเลยดีกว่าจะตัดครบนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็คือเตียงนะคะจะไม่ระเบิดใน The End ค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ความยากของเราเนาะ ซึ่งภารกิจของเรานะคะก็คือจะให้ craft ดาบ iron ค่ะทุกคน แล้วก็โล่หนึ่งอันจ้า ใครที่ craft เสร็จก่อนนะคะ คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะจ้า โอเคเปล่า
กระจอกอะมันก็แค่เหมือนแบบ
เฮ้ย
Minecraft เวอร์ชันสมจริงขึ้นอะมันก็ไม่ได้ยาก hardcore อะไรซะหน่อย
เอาหรอ งั้นลองดูค่ะทุกคน ซึ่งเราจะไม่มีเวลาจับนะคะ ก็คือถ้าเกิดใคร craft เสร็จก่อนก็คนนั้นเป็นผู้ชนะไปนะ โอเคปะพร้อมปะคะ
สบายมาก
โอเคปะ งั้น
สบาย
เราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อุ้ย
เอ้า
เป็นอะไรอ่ะ
ทำไมเขาเจ็บอ่ะ
อ๋อ ก็เดินอ้ายเขาบอกว่าเราเดินเยอะ เราเจ็บตีน โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าเอ้าไม่ได้เดินเด้ออะไรเลยเดินมาแค่นี้เอง
เห็นไหมเดี๋ยวบอกว่าไม่ยาก
เอ้า
เฮ้ย เขารู้แล้ว เขาว่านะ เราต้องห้ามแบบเดินเหยียบแบบอะไรที่มันดูแปลกอะ อาจจะต้องย่องเดินหรือเปล่า
เหรอ
<laughs> เราต้องเดินดีๆนิดนึง เออแต่เจ็บเจ็บเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย อ๋อเหยียบไม้ไม่ได้เออ
เหยียบไม้ไม่ได้หรอ โอ้ my god
เรารู้แล้วเสี้ยนตำตีน
อ๋อ โอ๊ยโอ๊ย โอ้ my god โอ้โอเค อ๋ออะ
เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว
นี่ไงเธอตัดไม้แล้วก็ได้เป็นไม้แปรรูปเนี่ยโอ้โหแล้วกว่าเราจะได้โต๊ะครับ
เอ๋ แล้วมันไม่ มันไม่นี่ <chuckles> มันไม่รวมกัน
เออก็ใช่ไงก็เขาบอกว่ามันจะไม่รวมกันไงโอ้โหอย่างนี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะทุกคน
สบาย
สบายอ่ะแล้วทำไมเราไม่ไปตัดต้นไม้ดีๆเนี่ยเรามาตัดตรงนี้ทำไมนี่
แล้วเธอมาตัดตามเขาทำไมล่ะ ฮัลโหล
<laughs> โอ้โหน้ำแตกเลยโอ้โอ้เธอเขาโดนน้ำเขาก็หิวใช่
แล้วเขาโดนน้ำแค่นี้เขาหิวด้วย
โอ้ยโอเคทุกคนพี่ขวัญต้องไปหาอะไรกินก่อนนะคะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บตีนเจ็บตีนโอ้เจ็บตีนเจ็บตีนเจ็บตีนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอหาอะไรกินก่อน
อ๊ะ อ๊ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
อะไรอะอ๋อ เดิน เดินเหยียบหญ้าก็ไม่ได้เหรอ?
<laughs> ใช่ก็บอกแล้วว่าเท้าเราแบบว่าเบบีอะห้ามโดนอะไรเลยอะไม่โอ้โหแล้วพี่ขวัญตัวพี่ขวัญหนักเออ
สบายมากครับผมมาได้ขวานมาแล้วครับ
ตัวเขาหนักเกินไป อ่ะ เธอตัวเขาหนักเกินไปเขาต้องทิ้งของ
อุ๊ย ขวาน ขวานทุบแล้วมันได้เป็นไอ้นี่ โอ๊ะ
<laughs> ทำไมตายอ่ะเขาได้ตัวครับแล้วโอ้ยตัวเขาหนักเกินไปอ่ะเธอเมื่อกี้เขาตายเพราะตัวเขาหนักอ่ะโอ้โหมาเขาจะคราฟขนมปังเฮ้ยแต่ขนมปังมันอยู่ในสแต็กเดียวกันได้แฮะเฮ้ย
นั่นดิ ธรรมดา ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาจริงเปล่าธรรมดาจริงหรอ
ธรรมดา ธรรมดาธรรมดา โอเค ได้แล้ว โอเค ได้แล้ว อยากจะบอกว่า โอเค ได้แล้วโอเค
ได้อะไรหรอ
ได้ดาบแล้ว โอเค ได้ดาบแล้ว โอเค ได้ที่ขุดไม้แล้วว้า
เดี๋ยวเขารีบจังอ่ะเฮ้อแต่พอดีว่าเขาก็มีอาหารกินอะนะเดี๋ยวเราจะต้อง
ว น้องวัวเนี่ยเหรอ เฮ้ย น้องวัว Come on baby
เธอทำอะไรอ่ะอ๋อ
หวัดดีหน่อยขอตุ๋ย
เธอจะตีน้องวัวเพื่อให้ได้หนังมาคราฟรองเท้าใช่ปะจะได้เดินแล้วไม่เจ็บอื
ไม่อะ เรา จริง ๆสมองเราคิดแค่ว่าเราอยากได้เนื้อน้องวัวมากิน
ม อ้าว <laughs> จบแล้วจบแล้
เราจำไม่ได้ว่ามันคราฟยังไงด้วยซ้ำนะ
ว ก็คราฟเป็นรองเท้าไงแค่ได้หนังมาแล้วก็คราฟเป็นแบบรองเท้าอ่ะเหมือนแบบคราฟปกติ
อ๋อ โอ๊ย ๆ ๆหนัก ๆ ๆ
<laughs> ตัวหนัก <laughs> น่าสงสารนะคะโอเคพี่ขวัญจะต้องเอาโต๊ะคราฟไปด้วยทุกคน
เอ๊ย ได้หนังมาแล้ว
นี่แล้วก็ ขอหนังหน่อยได้ไหมโอเคขอบคุณนะเธออยู่ไหน
ว้า ว้าว
เขากำลังไปหาเธอ
น้องวัวจ๋า พี่ขออีกจ้ะ
น้องวัวพี่ขอ
พี่โลภ พี่โลภ
น้องวัวพี่ขอพี่ขอหน่อยเออพี่ต้องการอีกน้องวัวอยู่ไหน
พี่โลภ พี่โลภครับ พี่โลภครับพี่โลภครับ
น้องวัวอยู่ไหนจ๊ะน้องวัว <laughs> เธอตายได้ไงอะ
โอ๊ยโอ๊ย
เท้าเจ็บเหรอ
โอ๊ย
โอ้ยเท้าเขาเจ็บอ่ะไอ้นี่เหยียบไม่ได้เนี่ยไอ้ดินที่มันพรวนไว้อะเธอทำไมเราถึงเจ็บอ่ะอ่ะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยแล้วคอกวัวอยู่ไหนอะ?
นั่นดิ นี่ห้องวัวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงเขาโอ๊ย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 
โอเค ไปตีวัวเก่าเขาแย่มาก
โอ๊ยเขาหนัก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 แล้วเขาก็ตายเออหนักเกินไปหนักเกินไปทิ้ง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 เอาทิ้ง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 
โอ๊ย
ต้องทิ้งกี่อย่างเนี่ยทุกคนกว่าจะได้โอ้เหนื่อยจริงอ่ะอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บเท้าเจ็บเท้า
อ๋อ เขารู้แล้วทำยังไง
เออ เออเออ
โอ๊ยไอ้เวรอันนี้เข้ามาในตัวทำไมเนี่ย
<laughs> ไอเทมเข้าตัวแล้วหนักตายเหรอ เหมือนกันเลย โอ้ยหนักเกิน หนักเกิน ทิ้งก่อน ทิ้งก่อน โอ้
นี
ย่เขาขาดแค่อีกหนึ่งอันน่ะ เขาจะได้รองเท้าแล้ว
ถ้าแตกมาแล้ว stack ได้ ถ้าแตกมาแล้ว stack ได้
ยังไงหรอ
เฮ้ย
แตกมาแล้ว stack ได้
ไม่บอกนะ
เฮ้
เธออยากได้หนังเหรอ
ย
อะ ให้ ให้ ให้
เขาอยากได้หนึ่งอัน เฮ้ยขอบคุณมากเลย
ใจดีไหม
ใจดีสุดๆ เขาจะได้คราฟรองเท้ามาใส่ เธอใส่รองเท้าแล้วเหรอ ไม่เจ็บตีนแล้วเหรอ ใส่รองเท้าแล้ว
ใช่เขาไม่เจ็บเท้าแล้ว เอ๊ะ ทำไมเขาได้ยินเสียงซอมบี้
เฮ้ย
แต่เขาไม่เห็นซอมบี้
สบายจุง เอ้ย ตอนนี้เราแบบไม่เจ็บเท้าแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยสบายสบาย
เออแล้วเราจะไปขุดแร่ที่ไหนอะ
นี่นี่ตามเขามา ตามเขามา
อ่า มีการไม่บอกด้วยนะดูดิ
อะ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 เขาวิ่ง เขาวิ่งเหนื่อย เขาเหนื่อย โอ้ยหน้ามืด
คนเรามีการไม่บอกด้วยดูดิ
หน้ามืด หน้ามืด เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวเราใช้ อู้อ๋อ แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็น เอ่อ ขวานนะคะทุกคน มันก็จะได้เป็น เป็นท่อนไม้แบบนี้นะคะ
เคนเขาลืมบางอย่าง
ลืมอะไรเหรอ
เขาคิดอะไรออกได้บางอย่าง
หนัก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 
มา เขาพร้อมแล้ว
ตามเข้ามา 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 เดี๋ยวเราจะไปขุดแร่กันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มีไม้ มีของพร้อมแล้ว มีอาหารพร้อม โอ๊ย โอ๊ย เหนื่อย โอ๊ย วิ่งเยอะเหนื่อย เราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ยืนนิ่งทำไมอ่ะ
ทิ้งของก่อน ไม่จำเป็นละ
อ๋อ ตามมาครับผม
<coughs>
ตามมา
อันนี้เขาสามารถแจกของได้อีก
ผมจะไม่ปิดตอนกลางคืนนะครับ ก็คือถ้ามืดเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะ
เออ
นี่ตรงนี้มีเลวิน ตามมาสบาย
วู้ฮู
สบา
้
ย มาจ้ะ เดี๋ยวเราต้องคราฟที่ขุดก่อนนะทุกคน
วางก่อน นี่ จะได้ไม่เกะกะ
คราฟที่ขุดแล้วก็มาขุดหินกันดีกว่า ขุดหิน ขุดหิน ขุดหิน
อะไรหรอผมทำเสร็จแล้วครับพี่ขวัญครับ
ขุดหิน ขุดหินขุดหิน อ่ะอ่ะหนักเกินหนักเกิน โอเคนี่ก็หนักเหรอเนี่ย เขาว่าเราต้อง craft กล่องแล้วแหละ
โอ้เรารู้แล้ว เราลืมอะไร ทำไมเราไม่ทำกล่องวะ เราทิ้งไม้ไปหมดแล้วด้วย
เออ ใช่ไงอ้าวแล้วเขาไปเก็บทำไมเนี่ย แล้วเขาก็ตาย โอ้ my god โอ้ my god
เขาอยากตายอ่ะ เขาทำยังไงให้ตายได้มั่งอ่ะ
เอาเธอก็เก็บของให้ได้เยอะที่สุดแล้วเธอก็ตายไง มา เราลงมาแล้วทุกคน เรามีกล่องแล้ว เราวางกล่องแล้วเราก็เก็บของ
โอ๊ยโอ๊ย ไม่ทิ้งอะไรดีอะ
ที่เราไม่ได้ใช้ <laughs> โอเคเป็นอะไรอ่ะ เราจะต้อง save จุดตรงนี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปเกิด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 ไกล
ไปประเกิด
ไปจะจะไม่ไปเกิดไกลนะทุกคนนะได้แล้ว
ไปประเกิดไกล
เขาขุด iron มาแล้วนะ
คราวนี้ผมว่าเอเลน
เฮ้ย โอ้ยทุกคน <laughs> ในเตาเผาอะเราสามารถใส่แร่ได้แค่อันเดียวด้วยนะ แบบเราใส่แร่ไว้ตลอดไม่ได้อะคือเราต้องแบบ <laughs> คือเราต้องเราต้องยืนเผาอะทุกคน มันเป็นอะไรที่หนักใจจัง เผาก่อนทุกคน
อุ๊ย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 
อ่าหุย เผาเร็วมากเลยอะเธอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใช่
อะแต่ว่าเราได้เป็นแค่ iron nugget
เออว่ะ
<laughs> ตายอีกแล้ว
ไปเก็บทุกอย่างใส่กล่อง
ตายอีกแล้ว ใช่ใช่เราต้องเก็บทุกอย่างใส่กล่องจริงๆอะทุกคนมันหนักอะมันหนักมันหนักเออแล้วเขาเป็นอะไรตายเนี่ย
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์เนี่ยโอเคเตรียมพร้อมเห็นไหมมีมีแบบเนี่ยดูดิพี่ขวัญนะไม่เตรียมพร้อมเลยผมมีทอสอะครับ
เขาเป็นอะไรตายเนี่ย มีอะไร เฮ้ยโอเคเขามี torch ได้ยังไงเมื่อกี้พี่ขวัญเอ่อโยน iron ทิ้งไว้ตรงไหนนะโอเค
ผมได้ยินเสียงบางอย่างนะครับ
เรามาเผาก่อนซึ่งนี่แหละค่ะทุกคนความยากของเราคือต้องเนี่ยต้องเผา iron ให้ได้ตั้งเก้าอันนะคะเพื่อที่เราจะได้เป็น ingot นะคะ iron ingot เนาะลำบากจัง
สเต็กเนื้อ
เฮ
สุด้พิเศษ
ย เขามีสเต็กเนื้อกินอ่ะพี่ขวัญมีแค่ขนมปังกินเองอุ้ยเธอจะทำเตาเผาหลายๆอันหรออุ้ยฉลาดจังอ่ะอุ้ยทำไมฉลาดอ่ะ
อะไร เฮ้ย พี่เอ็นน่ะลอกเลียนแบบความคิ
<laughs>
ด
ยังยังไม่ได้ทำเลย
ทุกคนพี่ขวัญเลียนแบบ
อะไรมันก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องทำอยู่แล้วป้าเหรอ
ไม่พี่ขวัญเลียนแบบ
โอ้โหเลียนแบบอะไรใครเขาเลียนแบบกันไม่เคยเลียนแบบเผาไปจ้าเผาไปจ้า
แต่ผมบอกเลยว่าตอนนี้ไอรอนไม่พอครับ
หุย ตอนนี้ผมครับ iron ingot ได้หนึ่งอันแล้วอะครับ
เหมือนผมไม่ได้อะครับ
อ้าวได้เหมือนกันเหรอคะว้าวต่อไปเราต้องไปหาเพิ่มทุกคนเราจะได้ดาบ iron แล้วจ้า craft ดาบก่อนนะดาบ iron อีเขาได้ดาบแล้วนะ <laughs> เขาขาดแค่ต้องทำโล่โอ้
เออ
โอ้อ๋อนี่ไงที่มันบอกอ้าเกือบตายดีนะตีมันตายก่อน
โอ้ยเคนเบียดนิสัยไม่ดี
ขอโทษได้ไหมล่ะโอ้ย
โอ้ ยอุตส่าห์มาได้ระเบิดใส่อะไรไม่ได้ระเบิดใส่เขาโอ้ยสู
แต่ไม่ไม่พังไม่พังไม่พังโอ้ยซอมบี้เด็กอย่าอย่ามาทำร้ายเราอย่าเราเป็นเพื่อนกันได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เราเราต้องไปหา iron เพิ่มทุกคน iron ของเราขาดเอ้ยโอ้โหแล้ว monster เยอะมาก monster เยอะมากเอ้ยเธอมาอีกแล้วซอมบี้จิ๋ว
โอ้ย
อ๋อ <laughs> เราไม่ตีมัน <laughs> เธอปล่อยให้เป็นงานเอ้ยแล้วเธอมาดูของเขาทำไมเนี่ยฮะตายอีกแล้
แล้วเคนอยู่มาไว้ตรงนี้ฮัลโหล
ว <laughs> ก็ถึงบอกใครไปเดินหยิบตรงนั้นน่ะคือบอกเลยว่าซีแง่แก่ <laughs> ซีแง่แก่แน่นอนเอ้าเอามาโอ้ยหนักหนักเออเขาตายอืมขอบคุณนะ
อุ้ย จงไฟไหม้ไป
ขอบคุณที่มาส่งเขาเอ้ยเฮ้ยมันเช้าแล้วนี่โอ้ยเยอะเชียวซอมบี้จิ๋วเยอะเชียวไม่อย่าทำร้ายเขานี่แน่นี่แน่
<chuckles> จงมอดไหมจงมอดไหม
เก้าโอเคครบ ingot อันสุดท้ายและพี่ขวัญก็ bye bye พี่พีก่อนนะไปแล้วนะจ๊ะเจอกันข้างบนจ้ะที่รักเจอกันข้างบนนะ
โอ้ย
เจอกันข้างบนนะเขา craft โล่เสร็จแล้วเขาเสร็จแล้ว
เสร็จอะไรหรอ
ก็เขาเสร็จแล้ว
เขาเสร็จนานแล้วอะไม่รู้อะ
เอ้ย บ้า บ้าบอ เธอโกหกเขา
เอาจริง
เธออยู่ไหน เธออยู่ไหน
ไม่รู้หรอว่าเขาเสร็จแล้วอ่ะเขาอยู่ปากเลวีนเลย
ไม่ เธออยู่ไหน
อยู่ข้างบนน่ะตรงเลวีนเลย
เขาก็อยู่ข้างบนตรงเลวินเลย เธอโกหกเขา
ฉันไม่รู้หรอว่าเขาเสร็จแล้วอ่ะ
เธอโกหกเขา เธอไม่ได้พูดเลยว่าเสร็จแล้ว คือเธอยังไม่เสร็จ เนี่ย
เสร็จแล้ว
เธอยังนั่งค้างอยู่ เธอไม่เสร็จ
เนี่ยอย่างนี้
เขาเสร็จก่อนเธอ สรุปใครเสร็จก่อนเนี่ย
เขาเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยเขาเสร็จแล้วเนี่ยนี่
เธออย่าแกล้ง สรุปใครเสร็จก่อน
<laughs> เธอเสร็จก่อน
เออ เฮ้ย วันนี้เขาชนะดิ ว้าวว้าวว้า
โถ่เอ้ยไม่ชนะได้ไงล่ะแหมสัตว์ประหลาดยิงแต่เขาว่าหลู
ว โอ้อย่าพูดเลย เขาก็โดนซอมบี้โจมตีตั้งหลายรอบแน่อืม ฮ่าฮ่าวันนี้พี่ขวัญชนะค่ะทุกคน วู้ฮู้ โอ้ย <laughs> รังแกเขาทำไม
อ่อนน่ะ
รังแกเขาอะโอเคค่ะทุกคน ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย